ลิตเติ้ลครับลิตเติ้ลทำอะไรอยู่
ไม่รู้
ฮะ ดู
แล้ว
ท่าเขาสอยมะม่วง
ก็พบไปที่มะม่วง ใช้เวลาประมาณชั่วโมงแล้วครับ ใช้เวลาชั่วโมงแล้วยังลงไม่ได้
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ดูที่ว่าคืนนี้
ลุ้นดูซิว่าจะได้หรือไม่
เขาจะได้หรือไม่ เขาบอกว่าทำไม่ได้เขาจะไปกินข้าว
เอาให้ได้
ถ้าไม่ได้เขาจะไปกินข้าว อึ๊บดึงเอ้ลูกเล็กลงมาแล้วลูกเล็กน้อยเดียว
ดูซิดูซิดูซิ
สั่น
เอาสั่นสั่นสั่น
สั่น
ความรู้สึกที่ได้มะม่วงเป็นไงบ้าง
เออยังไง
เพิ่งลูก
ฮะ
ดีใจมากมาก
เอาดูลูกเลยแบบนั้นนะ
ไหน
ฝีมือ
โอ้ยลูกใหญ่เหมือนกัน
เอาถือหน่อยถือม่วงหน่อย
อ่ะถือโชว์หน่อย
ถือม่วงหน่อยถือม่วงหน่อย เอ
อ๋อ ฝีมือผมเอง
เอาเหลือสองลูกครับ
เอาเลย
จานหมดแรงยัง
สองลูกที่จะเอาลงไหมครับ
อ่ะถามแม่น้ำดิแม่น้ำอยากกินมะม่วงไหม
เดี๋ยวก่อนติดออกไม่ได้
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอา
ลงขยับไม่ได้
ฮะ
วางก่อนตั้งเก้าอี้ไว้ ตั้งไว้ ตั้งขาเก้าอี้ไว้
กางเกงก็จะหลุด